สวัสดีครับพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPTGuide นะครับรายการที่เราจะมาแนะนำ manga light novel การ์ตูนไทยกันนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมภาคภูมิใจจะนำเสนอนะครับซึ่งออกมาได้นานแล้วนะครับเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับ การ์ตูนฮีโร่ของประเทศไทยนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับไอ้มดแดงของเรานั่นเองที่ครับที่ผมนำมาวางในลองดูนะครับฉบับนี้คือนี่ครับนี่ Let's นะครับ Let's Comic นะครับสำหรับ Let's Comic Let's นะครับฉบับอัศวินสยามนะครับการ์ตูนอัศวินสยามฉบับดั้งเดิมและฉบับใหม่บทความในหัวข้อของเราฮีโร่แห่งสยามนำเสนอโดย Let's Comic นะครับนี่ครับ Let's Comic ราคาปกนะครับอยู่ที่170 บาทนะครับซึ่งผู้เขียน มีหลายคนมากนะครับในเล่มนี้ มันเป็นการ์ตูนที่เขียนน่าจะอย่างน้อยเนี่ยครับ4คนที่ลงไว้ก็คือ นี่ครับ4คนนะครับมีเบรสบิส โนส นุมนแล้วก็ซิกซิกซิกถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็คืออย่างน้อย4คนนะครับราคา170 บาทพิมพ์เมื่อปี 2559 นะครับนี่ครับข้อมูล หนังสือนะครับ ขนาด Big Book นะครับปกชั้นเดียวนะครับให้ดูนะปกชั้นเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับ กระดาษขาวนะครับนี่ครับกระดาษขาวมีทั้งหมด186 หน้านะครับไม่รวมปกนะผมไม่นับปกอันนี้คือปกหลังนะครับ นี่ครับมีผู้วาดหลายคนนะครับซึ่งจะอธิบายคร่าวๆนะครับก็มาดู ด้านรูปเล่มกันก่อนนะครับ Big Book นะครับ Big Book ย้ำอีกทีปกชั้นเดียวกระดาษขาวนะครับการพิมพ์นะเดี๋ยวมาดูรูปข้างในครับ มีหน้าสีให้นะครับนี่ครับหน้าสีในช่วงแรกๆนี่เป็น figure อัศวินสยามรุ่นแรกๆเลยนะครับนี่ครับ ใครมีก็โอ้โหถือว่าทรงคุณค่ามากนะครับแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ต่างๆสกู๊ปข้อความนะครับนี่ครับ ก็จะมาเข้านี่ครับการ์ตูน ครับอัศวินสยามวาดโดยนี่ครับภาพและเรื่องโดย พัสตูดิโอนะครับตอนแรกก็เริ่มที่พัสตูดิโอนะครับ มาดูภาพข้างในนะครับ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์อีกแล้วนะพอจบตอนที่1จะมีบทสัมภาษณ์นะครับ ครับ บทสัมภาษณ์แล้วก็มีภาพสีปะปลายครับคุ้มนะครับใครที่ชอบ นี่ครับพอเข้าตอนที่2ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายเส้นแล้วนะครับตอนที่2นี่ครับ ตอนที่2นี่ แล้วลายเส้นจะเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ลายเส้นมีความเข้มและ คมมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะตอนที่2ครับพอจบก็จะนี่ครับก็จะมีบทสัมภาษณ์ กำเนิดจักรวาลฮีโร่สายพันธุ์ไทยนะครับนี่มี 11 character ฮีโร่สายพันธุ์ไทยที่ได้ดีไซน์กันไว้นะครับก็ให้ดูกันได้นะครับคร่าวๆมีคนไทย ดีไซน์ character ฮีโร่นะครับนี่ครับ เทียบมาสไรเดอร์ญี่ปุ่นได้เลยนะครับไม่แย่นะครับเท่อยู่นะครับ แต่บางตัวก็จะดูแปลกๆหน่อยครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีเรื่องย่อให้ด้วยนะครับแต่งเนื้อเรื่องไว้ให้ด้วยนะครับเรื่องย่อของฮีโร่แล้วก็นี่ตอนที่3นะครับนี่จะเป็นน่าจะเป็นคุณโน้ตหรือเปล่าครับลายเส้นนี้ นี่ครับ นะครับลายเส้นจะแปลกไปตอนที่3นะครับ ให้ดูลายเส้นนะครับนี่ครับ นี่ครับตอนที่3แล้วจบก็จะมีเหมือนเดิมครับบทสัมภาษณ์สกู๊ปต่างๆมีการเขียน part เกี่ยวกับการ์ตูนอัศวินสยามการ์ตูนในประเทศไทยนะครับ สำหรับคอลัมน์สัมภาษณ์นี่ครับแล้วก็ใหม่นะครับ ตอนที่4สั้นๆนะโอ้โหดูลายเส้นเป็น 3D เลยนะครับดูครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ตอนนี้ดูยากต้องจะเป็นขาวดำนะครับ แต่ลายเส้นสวยจริงครับสวยจริง นี่ครับโอ้โหดูภาพนี้ครับสวยมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับก็เรื่อยๆจนมาถึงตอนท้ายๆนะลายเส้นก็ กลับมาเป็นการ์ตูนสวยๆเหมือนเดิมครับ แล้วก็ จบนะครับนี่ครับก็จะมีพูดถึงอัศวินสยามนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็จบลงไปนะครับนี่คือรูปเล่มนะครับ แล้วครับมาต่อที่ด้านเนื้อเรื่องอย่างที่ผมเปิดให้ดูภาพรูปเล่มในเมื่อกี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า มันจะเป็นฉบับดั้งเดิมและฉบับใหม่ก็คือจะมีความต่อเนื่องกันอย่างตอน แรกเนี่ยน่าจะเป็นตอนฉบับดั้งเดิมหรือเปล่าครับเพราะว่าเป็นการ เกริ่นถึง การกำเนิดของอัศวินสยามของประเทศไทยคือตัวนี้นะก็คือ คร่าวๆในตอนแรกคือด็อกเตอร์นะครับมันอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งซึ่งองค์กรนี้มีชุดวิทยาศาสตร์หรือชุดอัศวินสยามของเราเนี่ย นะครับองค์กรหัวกะโหลกนะครับ ใช้ชุดเนี้ยใช้กระทำในความชั่วร้ายนะครับจึงทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยครับทนไม่ไหวนะครับด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์แว่นเราเนี่ยครับหนีออกมานะครับแต่ก็โดนองค์กรตามล่ามาแต่ปรากฏว่า ด็อกเตอร์ของเรานะครับนี่ครับมีอีก หนึ่งชุดซึ่งได้ประดิษฐ์ขึ้นมาลับๆนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาลับๆนะครับนี่ครับด็อกเตอร์ก็นำมาใส่เองครับ แล้วก็เกิดการต่อสู้กันครับนี่ด็อกเตอร์เข้าต่อสู้นะครับ เข้าต่อสู้ครับ นี่ครับ นี่ เข้าต่อสู้ครับ แต่ปรากฏว่าด็อกเตอร์สู้ไม่ได้นะครับโดนทำร้ายครับเนื่องจากที่พลังของชุดอัศวินสยามไม่ได้เนื่องจากตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็มีนี่ครับพระเอกของเรานะครับผู้สานต่อด็อกเตอร์นะครับรับชุดอัศวินสยามไปใส่นะครับ แล้วก็กลับเข้าไปสู้กับองค์กรชั่วร้ายใหม่นะครับนี่ครับแล้วก็ปราบ ได้เรียบร้อยนะครับนี่คือจุดกำเนิดของอัศวิน สยามนะครับนี่ครับในตอนแรกและหลังจากนั้นก็เป็นตอนที่ผู้อื่นนะครับเขียนต่อกันก็คือการกอบกู้เมืองของอัศวินสยามนะครับ เนี่ย ให้ดูนะครับดูอีกรอบก็ได้ครับนี่ครับ การกอบกู้ของอัศวินสยามไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับหุ่นยนต์นะครับต่อสู้กับเราร้ายนะครับ นักการเมืองที่เป็นตัวร้ายอัศวินสยามเราก็ไปช่วยปราบให้นะครับอยู่กับด็อกเตอร์เหมือนเดิมนะครับ นายกของเราเป็นตัวร้ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมามันก็จะเล่าต่อกันไปนะครับนี่ครับ ในมุมมองของแต่ละคนนะครับอัศวินสยาม แต่ละคนอาจจะมีลักษณะไม่เหมือนกันแต่ว่ามีความเป็นฮีโร่ผดุงความยุติธรรมเหมือนกันนะครับใครที่ชอบ มาสไรเดอร์นะครับก็ซื้ออ่านได้นะอัศวินสยามในแบบฉบับของ Let's Comic นะครับในแต่ละคนแต่ตีความหมายของซูเปอร์ฮีโร่อัศวินสยามไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอย่างที่ผมเล่าในเรื่องย่อๆไปจุดเริ่มต้นเริ่มจากที่ด็อกเตอร์หนีออกมานะครับแล้วก็มีคน มาใส่ชุดอัศวินสยามที่ด็อกเตอร์สร้างเพื่อทำลายแก๊งหัวกะโหลกนะครับด็อกเตอร์ก็ได้หนีออกมานะครับ ไปต่อกันที่การให้คะแนนนะครับด้านรูปเล่มนะครับกระดาษสีขาวนี่ผมโอเคครับผมชอบกระดาษสีขาวหนักหน่อยแต่ว่าราคาก็โอเคนะครับ170 บาทต่อ 1 เล่มนะครับใครที่ชอบอ่านทั้งบทความและหนังสือการ์ตูนก็ คุ้มค่านะครับแต่สำหรับผมชอบอ่านที่ตัวหนังสือมากกว่า อ่านที่ตัวหนังสือการ์ตูนมากกว่าไม่ได้ชอบที่จะอ่านบทความสักเท่าไหร่ก็จะหักคะแนนลงไปแล้วก็ปกชั้นเดียวนะครับผมให้คะแนนรูปเล่มอยู่ที่8คะแนนครับ นะครับด้านเนื้อเรื่องนะครับอย่างที่ผมเล่าไปคะแนนด้านเนื้อเรื่องมันเป็นเนื้อเรื่องที่แต่ละมุมมองอัศวินสยามแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันผมก็จะให้คะแนน ด้านเนื้อเรื่องนี้นะครับอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับเป็น การ์ตูนที่สนุก1เรื่องนะครับใครที่ ไม่ชอบแบบลายเส้นแตกต่างกันหรืออ่านไปแล้วอยู่ดีลายเส้นเปลี่ยนก็อาจจะไม่ปลื้มสักเท่าไหร่แต่สำหรับผมรับได้นะครับผม ถือว่าลายเส้นแต่ละคนมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันแต่ว่าก็เขียนเนื้อเรื่องได้ลื่นไหลและต่อกันนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้กับผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากติดตามหนังสือการ์ตูนไทยเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ยังหาซื้อกันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับลองเข้าไปที่เว็บ Let's Comic ดูนะครับว่า ยังมีอยู่ไหมนะครับหรือว่าเราก็ไปซื้อเรื่องอื่นๆสนับสนุนให้ Let's Comic นะครับกลับมาทำกิจการการ์ตูนไทยได้นะครับเนื่องจากหยุดไปหลายปีแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ